ลักษณะทางพันธุกรรมที่คุณครูจะให้ทำก็คือ มันมีเรื่องหนึ่ง นะที่อยากจะให้นักเรียนลองเล่นดูนั่นก็คือ ลิ้นม้วนได้หรือไม่นักเรียนมาดู รูปแรกล่างนะคะรูปแรกล่างการม้วนลิ้น ลองลองทำด้วยตัวเอง นักเรียนม้วนลิ้นได้ไหม การม้วนลิ้นได้หรือไม่อะลองซิไม่โค้ดไม่โค้ดอันนี้ไม่โค้ดให้ลองทำดูกลัวว่าเดี๋ยว อับอาย ม้วนลิ้นอ่ะลองม้วนลิ้น โค้ดไกลๆก็ได้ <laughs> อ่ะไม่โค้ดไม่โค้ดพอพอบอกให้โค้ดไม่ทำเลยอ่ะ อ่ะ ม้วนลิ้นม้วนลิ้นการม้วนลิ้นรูปแรก ม้วนได้ไหมเด็กบางคนม้วนไม่ได้นะคะนักเรียนนักเรียนทำเป็นเรื่องปกติม้วนลิ้นค่ะ ม้วนอย่างนี้ห่อห่อ มาที่ครูก็ได้มาที่ครูก็ได้ครูไม่อายเลยเป็นเรื่องธรรมชาติ ห่อลิ้นม้วนลิ้น นานๆเมื่อยจับได้เลยตลอดพูดคุยอยู่ไหมคนปากสวยอ่ะอะ อย่างนี้เราเรียกว่าม้วนลิ้นได้ค่ะ แสดงว่าคุณครูม้วนลิ้นได้ อีก รูปที่สองเป็นอะไรคะ รูปที่สองเป็นอะไรคะ รูปสองทำอะไรเอ่ย รูปที่สองลิ้นพับได้ พับอย่างเนี้ยกระดกลิ้นได้แต่พับไม่ได้นะนักเรียนภาพที่เห็นเนี่ยนักเรียนดูภาพคุณครูก็จะเบี่ยงหน้าอยู่เรื่อยเลย ก็เลยไม่รู้จะหาตำแหน่ง center ตรงไหนอ่า พับไม่ได้คุณครูวันนี้พับลิ้นไม่ได้ พับลิ้นไม่ได้นักเรียนดูภาพนี้สิเห็นไหม เขาพับได้อย่างจะจะพับเองเลยคุณครูได้แต่กระดกมีใครพับลิ้นได้ในห้องนี้ยกมือให้ลองพับลิ้นแล้วให้เพื่อนดูก็ได้พับลิ้นได้บ้างไหม ไหนใครพับได้บ้างยกมือ ไม่มี เอาละ ภาพที่สาม พับได้ไหมไม่ให้ไม่ไม่โค้ดไม่โค้ดแต่อยากจะรู้อ๋ออันนั้นตั้งลิ้นใช่ไหม อ่าเขาเรียกว่าลิ้นบิดได้ ลิ้นบิดได้ ครูบิดไม่ได้ คุณครูบิดไม่ได้แต่ลูกสาวครูบิดลิ้นได้ บิดเท่าไหร่ก็บิดไม่ได้ อันนั้นเขาเรียกเลียลิ้น บิดเท่าไหร่ก็ไม่ได้นักเรียนเรียนเรื่องพันธุกรรมนี่มันต้องทำนะ ไม่ได้ สรุปแล้วควรนี้ห่อลิ้นได้อย่างเดียว อ้าวห่อลิ้นได้อย่างเดียวใครตั้งลิ้นได้มีหนึ่งคนแหละบิดลิ้นได้หนึ่งคนแล้วห้องนี้ ลูกสาวครูตั้งบิดบิดบิดตั้งได้เลยเขาไปเล่นอยู่ๆพาไปโรงพยาบาลที่ศรีราช เขาก็ทำลิ้นท่านี้ครูก็พอเห็นปุ๊บความที่คุณแม่สอนเรื่องนี้อยู่เอ้ยอันนี้บิดลิ้นได้อะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าจะต้องไม่ใช่ครูแล้วลักษณะที่ถ่ายทอดออกมาตรงเนี้ยไม่ใช่ครูแล้วเพราะครูทำไม่ได้ ครูห่อได้อย่างเดียวพับก็ไม่ได้กระดกได้ <laughs> นะ แล้วเขาเขาบิดตั้งเลยอ่ะ ทำยากไหนลองดิอยากดูอ่ะไหนลองไม่ไม่โค้ดไม่โค้ดไหนลองดิ ตั้งเลยโดยที่ไม่เอาลิ้นปลายปลายลิ้นไปดันที่ฟัน ได้ฮะถ้าจริงๆอ่ะอยากโค้ดอ่ะอยากโค้ดให้เพื่อนดูอ่ะไม่อายอ่ะไม่ไม่อายได้ไหมเอาให้เห็นแต่ปากไม่บอกว่าเป็นใครอ่ะ เอามาอ่ะ เอามา อ่ะ เพื่อนเพื่อนบอกว่าไงปลายทางปลายทางลองเล่นทำดูด้วยนะนะอย่าคุยนะคะปลายทางขอร้องนะว่าเราจะต้องทดสอบเล่นเล่นลองทำดูนะ เอาล่ะเรื่องรักยิ้มรู้จักรักยิ้มไหมอ่ะทุกคนยิ้ม ทุกคนยิ้มยิ้มอย่างเนี้ยยิ้มนี่รักยิ้มจะจะเลยเสื้อเหลืองเสื้อเหลืองยิ้มเลยเดี๋ยวขอโค้ดหน้ารักยิ้มหน่อย อ่าเห็นไหมรู เป็นเป็นเป็นบุ๋มเลยอันนี้เรียกว่ามีรักยิ้มโอเค อ้าวอ้าว ขอบใจมากรักยิ้มเด็กที่มีรักยิ้ม นะ สันจมูกนักเรียนคำว่าสันจมูกเข้าใจไหมเอ่ยอ่ะ ทีนี้อ๋อใช่ดั้งหักเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย ทำไมคะ ประเดี๋ยวนักเรียนกลับไปเก็บข้อมูลที่บ้านนักเรียนก็จะเข้าข้างตัวเองว่าเธอมีดั้งมีสันจมูกจริงๆแล้วเธอไม่มีเธอดูภาพให้ชัดเจนก่อนนะ สันจมูก ตรงเนี้ยสันจมูกเธอมีไหม แล้วใครเข้าข่ายนี้เราเรียกว่าไม่มีสันจมูกอันนี้ไม่มีสันจมูกไม่ต้องอายไม่ต้องอาย ไม่ต้องอายเอาลองโค้ดหน้าโค้ดหน้า อ่ะเดี๋ยวให้เกรดสี่เลยอ่ะพูดเป็นเท็จอีกแล้วไม่ต้องอายไม่ต้องอาย ไม่มีสันจมูกนี่มองปุ๊บ รู้ทันทีอ่ะติ่งหู มาแล้วก็ยาวเลย เดี๋ยวให้พี่โค้ดแต่พี่โค้ดแต่ติ่งหูอย่างเดียว มีให้โค้ดหลายคนเลย อันนี้มีติ่งหูมีติ่งหูนะคะนักเรียนอย่างนี้มีติ่งหู อ่ะไปที่ไปที่ไปที่เพื่อนอีกคนนึงเพื่อนอีกคนนึงนะ อมรพันธ์นะคะ อ่ะนั่งเฉยๆนะนั่งเฉยๆนะ อ่ะดีมากเป็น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 หุ่นที่ดีมาก เป็นหุ่นที่ดีมากห้ามห้ามขอโทษทีห้ามเออ ห้ามกระดุกกระดิก ลักษณะนี้ก็มีติ่งหู อ่าละการมีติ่งหูไม่มีติ่งหูดูเป็นใช่ไหมคะอ่าพอ ทีนี้ จะให้นักเรียนกลับไปสังเกตอีกมากมาย นี่คือ แนวผมที่หน้าผากถ้าตรง ของคุณครูวันนีเป็นลักษณะอย่างนี้ แต่เป็นไม่เยอะคือว่าเป็นมากเป็นน้อย แต่ถ้าเราแสกผมเนี่ยของคุณครูเนี่ยถ้าแสกถ้าแสกมาทางเนี้ย แสกมาทางเนี้ย จะแสกได้อย่างสบายผมมันจะไม่ตีกลับ นะคะ แนวผมที่หน้าผากแหลมมีจะงอยนิดหน่อยแต่ว่าบางคนก็เป็นเส้นตรงไปเลย บางคนก็เขาเรียกหน้าผากวัวเลีย ไม่รู้นะชาวบ้านเขาจะเรียกไปสันเรียกไปร้อยแปดก็คือผมอ่ะมันเป็นแถบเหมือนเหมือนเหมือนเราเอามือลูบเปียกน้ำแล้วก็ลูบเส้นผมหน้าผากก็จะขึ้นเป็นแถบอาจจะเบ้ไปทางซ้ายก็ได้ไปทางขวาก็ได้แล้วแต่เขาเรียกว่าคือคือหน้าผากแบบวัวเลีย เส้นผมเป็นเป็นไปข้างหนึ่งนะข้างหนึ่งข้างใด อันนั้นวัวเลียสองข้างเลย อ่านักเรียนคะเราจะมาดูกันว่าจากที่เราเรียนไป ตัวอย่างก็มีมากมายทั้งเป็นทั้งคนและก็สัตว์ ทั้งในครอบครัวเดียวกันต่างครอบครัวนะต่างครอบครัวก็จะมีลักษณะที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมไม่เหมือนกันเพราะมันคนละครอบครัวมันไม่ได้ถูกถ่ายทอด นะถ้าครอบครัวเดียวกันก็ถ่ายทอดไปรุ่นแม่รุ่นลูกรุ่นหลานหรือรุ่นปู่ย่าตายายนะคะ เราจะไปที่สรุปกันดีไหม ไปที่สรุปกันเลยเราจะสรุปข้อความที่ ให้ศึกษามาทั้งหมดนะ นักเรียนคะครูขอถามนิดนึงคนที่เป็นญาติสายเลือดเดียวกัน เธอคิดว่า เป็นเป็นญาติสายเลือดเดียวกันนะเช่นพ่อเดียวกันแม่เดียวกันเธอคิดว่ามันน่าจะมี เอ่อพ่อลูกที่เกิดจากพ่อแม่เดียวกันเธอคิดว่ามันน่าจะมีอะไรที่คล้ายกันไหม นะ คล้ายกันดังนั้นจะจะสรุปได้ว่ามันคล้ายกันทุกประการได้ไหม ไม่ได้มันมีบางอย่างก็ไม่เหมือนกันนึกถึงครอบครัวนักเรียนเอง นึกถึงถ้าคุณครูคุณครูก็จะนึกถึงครอบครัวครูครอบครัวของคุณครูพี่สาวจะมีอยู่คนหนึ่งคนที่ คนที่สี่ คนที่สามคนที่สามตาสองชั้น สวยขาวตาสองชั้น ผิวได้แม่ตานี่ได้พ่อ นะ จมูกโด่งได้คุณพ่อมา เอาล่ะถ้าพูดแล้วเดี๋ยวคุณจะถามว่าคุณครูเหมือนคุณแม่หรือเหมือนคุณพ่อ เราต้องเราต้องเอาหลักฐานขึ้นมาคุยกันละ เดี๋ยวจะให้ดูว่าเหมือนคุณแม่หรือเหมือนคุณพ่อ ไปที่วิชวลเลย ภาพของคุณแม่คุณพ่อคุณครูเหมือนใคร <laughs> เหมือนใครคะ เหมือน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 พ่อตรงไหนอะตรงไหนเหมือนพ่อ ฮะ ตาเหมือนแม่แน่นอนของแท้เลย <laughs> คิ้วก็แม่ใช่ไหม พ่อหล่อไหมคะ หล่อมากๆเลยด้วยหล่อมากๆเลยค่ะหล่อมากๆเลยคุณพ่อหล่อมากๆแต่ว่า เอ่อ จมูกก็ไม่เหมือนปากเหมือนแม่ใช่ไหม แต่ตรงไหนเหมือนพ่ออ้าวนี่ ถอดแว่นถอดแว่น เหมือนใคร หาส่วนเหมือนเนี่ยไม่เจอเอาโค้ดหน้าใหญ่กว่านี้หน่อย เหมือนใคร ปลายผมเนี่ยตรงเนี้ยเหมือนคุณพ่อ เหมือนคุณพ่อคุณแม่เนี่ยตรงเด็กตรงแบบเส้นตรงเลย จมูกจริงๆแล้วเหมือนพ่อนะแต่ว่าทำไมเอ่ย เหมือนไหม เขาเขาเรียกเข้าข้างตัวเองไง คุณแม่ดังไม่ค่อยมี ริมฝีปากครูเนี่ยเดี๋ยวให้กล้องโค้ดดีๆจะเห็นด้วยว่าเหมือนคุณพ่อ ตรงมุมตรงร่องตรงร่องเนี่ย ใช่มันได้มาลักษณะบางอย่าง คือคุณครูจะมีอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรนะตรงเนี้ย แต่ปากอย่างเดียวซิแต่ปากอย่างเดียว สีปากก็แหลมเหลือเกิน โอเค นักเรียนจะเห็นว่าตรงเนี้ยเหมือนคุณพ่อล่องตรงเนี้ยเหมือน เหมือนคุณพ่อ บางส่วนได้มาเล็กน้อย ความสูงเหมือนคุณพ่อ นะ ความสูงเหมือนคุณพ่อ แล้วก็ นักเลงก็อาจจะเหมือนคุณพ่อ <laughs> ค่ะเราไปที่ภาพเต็มๆกันนะเอากันละ นักเรียนเป็นเหตุให้เราจะพอสรุปได้ไหมว่าการถ่ายทอดพวกนี้ ไปที่สไลด์กันเลย คนที่เป็นญาติสายเลือดเดียวกันจะมีลักษณะหรือมีความคล้ายคลึงกันหลายประการจริงไหมคะ คนที่เป็นญาติสายเลือดเดียวกันมักมีความคล้ายคลึงกันหลายประการ แต่ยังมีบางอย่างที่ผิดแปลกกันไป เนื่องจากได้รับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมที่ต่างกัน เราจะแถบข้างล่างออกให้นะคะแล้วก็จบสไลด์นี้เป็นอันว่าเราจะได้ไปพักรับประทานอาหารต่างคนต่างทานนะคะ วันนี้ไม่มีเจ้ามือ คนที่เป็นญาติสายเลือดเดียวกันมักมีความคล้ายคลึงกันหลายประการแต่ก็มีบางอย่างบางลักษณะที่ผิดแผกออกไป เนื่องจากได้รับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมที่ต่างกันอาจจะผสมมาอย่างละนิดละหน่อยใช่ไหมคะ เอาละ ค่ะนักเรียนคะเสร็จไหม ขอฝากนักเรียนนะคะว่ากลับไป สืบค้นงานที่มีอยู่ในท้องถิ่นไปที่เกษตรอำเภอถ้าใครอยู่ใกล้อำเภอแล้วแต่ว่าถิ่นที่อยู่นั้นอยู่ยังไง ไปศึกษาเกี่ยวกับเกษตรเกษตรท้องถิ่นนะคะว่ามันมีการผสม ฝากผู้ปกครองหาข้อมูลมาให้ก็ได้เขาเรียกว่าฝากผู้ปกครองหาให้ช่วงจังหวะเวลาทำการเราก็มาเรียนใช่ไหมคะ ก็คือพูดง่ายๆเราเรียนกันทั้งครอบครัวแหละ ฝากพ่อแม่ไปศึกษาหาข้อมูลกลับมาเจอกันค่ะค่ะนักเรียนคะเรามีงานฝากค้างไปกันบ้านสองข้อ ฝากสืบค้นงานนะคะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วก็พักกันนะคะ ไว้กันเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ